เห็นวัวฟันหลุดอยู่ในรางอาหารอยู่ในรางน้ำตกใจนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ สวัสดีครับผมจ่าอาทคนเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการถอดฟันของวัว หรือว่าการเปลี่ยนจากฟันน้ำนมเป็นฟันแท้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของวัวนะครับ ก็เหมือนคนเราเลยนะครับ ก็เปลี่ยนจากฟันน้ำนมเป็นฟันแท้เหมือนกันนะครับ ฟันแท้คู่แรกของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนในช่วงอายุหนึ่งปีครึ่งถึงสองปีประมาณนี้นะครับ และจะได้ฟันแท้ครบเนี่ยอยู่ในช่วง ห้า ปีนะครับ สี่ ปีครึ่งถึง ห้า ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตารางขึ้นให้ว่าเขาจะถอดฟันในช่วงอายุ ไหนบ้างนะครับ นะฮะแล้วการที่เราจะ ช่วยให้วัวที่กำลังเปลี่ยนฟันน้ำนมเป็นฟันแท้เนี่ย ได้ ยังคงสภาพสมบูรณ์เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่า เวลาวัวถอดฟันเนี่ยเขาจะกินได้น้อยลงนะครับ เพราะว่า เขาจะกินหญ้าแข็งๆไม่ค่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือของเราเนี่ยก็คือ เราจะต้องหาหญ้าอ่อนๆให้เขากินนะครับ แล้วก็อาจจะแยกให้เขาไปกินตัวเดียวก่อนนะครับ หรือว่า ให้เขากินอยู่ในคอกของเขาตัวเดียว ไม่มีคนแย่งนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยเขาก็เหมือนคน คนคนป่วยคนหนึ่งหรือว่าวัวป่วยตัวหนึ่งเพราะเขาก็มีอาการที่แบบ ทำให้เขากินอาหารได้น้อยลงนะครับ เราก็ควรจะแยกให้เขาได้กินหญ้าอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ต้องเป็นหญ้าที่อ่อนๆหญ้านิ่มๆนะครับ เขาถึงจะกินได้นะครับ เพราะว่าเขายังมีอาการเกี่ยวกับ การปวดฟันหรือว่าการเจ็บปากของเขาอยู่นะครับ นะเพื่อที่จะให้ร่างกายของวัวที่ เปลี่ยนจากฟันน้ำนมเป็นฟันแท้เนี่ยยังคงสภาพ สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้ามันผอมเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจหรือว่าแปลกใจอะไรนะครับ เพราะว่ามันบางตัวมันกินไม่ได้จริงๆมันกินได้น้อยลงนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะกินได้ของเขาเป็นปกตินะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไร นะประมาณนี้สำหรับ วัวเปลี่ยนจากฟันน้ำนมเป็นฟันแท้นะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเผื่อใครเห็น ฟันวัวหลุดอยู่ในคอกก็ตกใจว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรไหม <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยปากเขาอาจจะเป็นแผลเป็นอะไรไปแล้วนะครับ แต่ถ้ามัน ถอดด้วยธรรมชาติของเขามีการเปลี่ยนจากฟันน้ำนมเป็นฟันแท้เนี่ย มันก็จะไม่ได้มีบาดแผลอะไรนะครับ มันก็จะหลุดออกมาเหมือนฟันน้ำนมของ คนเลยนะครับ มันก็จะโยกแล้วมันก็จะหลุดออกนะครับ ประมาณนี้ยังไงก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องจ่าอาทคนเลี้ยงวัวด้วยนะครับ เงา โอ้ยจับนะ